7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 24 7 5 3 7 7 4 28 7 5 35 7 6 42 7 7 49 7 8 56 7 9 63 70เป็น70
วางพับจี
71เป็น77 72เป็น84
สอง
อะไรเนี่ย
7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4
เลขบาทไม่ได้
อ๋อเหรอ
24 7 5 35 7 6
แล้วก็ 10 บาท
7 6
บาท
ฮะ
7 6 42 7 7 49 7
รู้แล้ว
นึกว่า
8 56 7 9 63 70เป็น70 71เป็น77 72เป็น84 7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 24 7 5 35 7 6 42 7 7 49 7 7 9 5 56 7 9 63 70เป็น70 71เป็น77 72เป็น80 84 7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 24 7 5 35 7 6 42 7 7 7 7 7 7 59 7
7 7 84ไม่ใช่หรอ
7 9 7 9 63 63
63 7 9 6
เฮ้ย เดี๋ยวมันก็ตก มันเคยตกแล้วนะ
63 63 70เป็น70 71เป็น77 72เป็น84 7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 24 7 5 35
อันนี้อเมริกานะเว้ยนิวยอร์ก
7 6 7 6 35 7 7
อันนี้เหรอ อันนี้ใครเคยไปนะ
7 6 42 7 7 49 7 8
บอกเลย พี่กบ
หรอ
56 7 9 63 70เป็น 70 71เป็น77
จะได้ไปหมดแล้ว
เหรอ
72เป็น84
ออสเตรเลียอเมริกา
7 1 7 7 2 14 7 3 20 7
ออสเตรเลีย
บราซิล
3 28 7 5 35 7
บราซิล
ญี่ปุ่นเอ้ยไม่ใช่แล้ว
6 7 6 47 7 6
นี่ไงลาสเวกัส
7 6 42 7 8 49 7 9 7 8 56 7 9 63 70เป็น 70 71เป็น77
อ๋อนี่น่าไปนะดู เตอร์อยู่
สวยมากเลยอะ
72เป็น 84 7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 24
สวยสู้จีน
สะพานโกการ์เด้น
นะ
7 4 28 7 5 35 7 6 42 7
อันนี้คือลาสเวกัส
พี่กบเคยไปหมดเลยเหรอเนี่ย
7 49 7 7 56
พี่กบเคยไปหมดเลยเหรอ
ไม่รู้
7 9 63 70เป็น70 71 เป็น 77 72เป็น
รู้ไหมเนี่ยอันนี้ประเทศอะไร ไม่ใช่ดิ อันนี้ที่ไหน
84 84 7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 24 7 5 35 7 6 42 7 7 49
ไป นะ ฮะ กำปั้นมา กำปั้นเออเฮ้ยไปหากำปั้นดีกว่า
7 8 56 7 7
เดี๋ยวมานะ
ไม่ได้เจอป้าป้ามานานแล้ว
63 70เป็น 70 71เป็น 77 72 เป็น84
ป้าไปเอาห่อ ห่ออะไร
7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 24 7 5 35 7 6 4 7 5 7 5 35 7 6 42 7 7 49
เฮ้ยมีตัวลบเต็มแล้วโอ้โห
7 9 63 70เป็น70 70เป็น70 71เป็น77 72เป็น84